ว้าวเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอ๋อ ตอนนี้เราถูกขังแล้วแต่เดี๋ยว หยุดไวๆก่อน ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ แมรี่เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันพยายามจะเปิดกล่องนี้ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน เออ มาดูกัน ดูสิมีอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยต้องเป็นกุญแจแน่นอนที่อยู่ในกล่องพวกนี้ ฉันไม่ล้วงมือเข้าไปแน่ๆงั้นมานับเลขกัน ฉันต้องเป็นคนหยิบกุญแจสินะ เออดูเหมือนว่าฉันต้องควานหากุญแจ โอ้ มีอะไรเปียกๆอยู่ข้างใน น่าจะเป็นน้ำธรรมดา เอาล่ะมาดูกัน อ่ะนี่มันไม่ใช่กุญแจนี่แต่เป็นปลา ดูสิมันสวยขนาดไหนฉันจะเอามันกลับลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด เราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า และเราก็เจอกุญแจแล้วแมรี่มากับฉันสิกุญแจสีแดงหมายความว่าเธอต้องใช้มันเปิดกล่องสีแดง มาดูกันเถอะมีอะไรอีกข้างใน เดี๋ยวก่อน นี่มันระเบิดไดนาไมต์ข้างใน ระเบิดไดนาไมต์ ระเบิดไดนาไมต์ โอ้น่ากลัวสุดๆเราจะทำยังไงดี เออฉันมีความคิดที่ดีแล้วหวังว่าฉันพกที่ตัดสายไฟมาด้วยนะ นี่ไงล่ะ แมรี่เธออยากเป็นคนตัดไหม เธอทำเองดีกว่า ฉันจะลองดูหวังว่าฉันจะไม่ระเบิดไปพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์นะ ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่ถูกนะ อ้อมันได้ผล มันไม่ได้ผลต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันต้องการไม้ขนไก่ เฮ้ย
Bingo!
นี่มันแย่สุดๆ แมรี่หยุดเล่นได้แล้วไปเอากุญแจอันต่อไปกันเถอะ เร็วเข้า เอาล่ะฉันเข้มแข็งฉันทำได้ สงสัยจังว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีหู โอ้ ใช่แล้วมันคือเยลลี่หมี แต่มันก็ยังอร่อยด้วยแต่ฉันต้องรีบหากุญแจแล้ว นี่ไงล่ะ และฉันจะไม่ทำมันหล่น โอ้ เอ่อมีอาเปิดกล่องสิ
Cool.
อยู่ตรงนี้ไงเปิดเองเลย
Thank you.
งั้นมาดูกัน
Hmm?
ว้าว
Wow!
เออ ฉันมี glitter เต็มหน้าไปหมดเลย เธอแต่งหน้าสวยๆได้เลย
Yeah!
เธอจะแต่งหน้าไปทำไม ไปหากุญแจอันใหม่ดีกว่า
Let's go!
หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวข้างในนะ น่าสนใจจังมีบางอย่างเคลื่อนไหว บางทีอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรือจระเข้ ไม่หรอกมันใหญ่เกินไปมาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าวฉันไม่เคยเห็นกิ้งก่าคาเมเลียนตัวเป็นๆมาก่อนเลยน่ารักจังฉันว่าฉันส่งมันกลับไปพักผ่อนดีกว่าฉันแค่ต้องการกุญแจ นี่ไงล่ะ ถึงเวลาเปิดกล่องสีเขียวแล้ว เอาละมาดูกัน สงสัยจังว่าข้างในเป็นอะไร อืม แล้วจะใช้ปืนยิงเงินยังไงเนี่ย
Oh.
โอ้มาดูกัน ว้าวมีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย และทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสาวที่รวยที่สุดในโลก อืมกลิ่นของเงิน ฉันรวยสุดๆถึงเวลาเลิกเพ้อฝันได้แล้วเอาเงินมาให้ฉัน แต่ก็ไปเอากุญแจอันต่อไปได้แล้ว
Oh. Hmm.
เออถ้าฉันแอบดูนิดหน่อยฉันเห็นหมดนะ งั้นฉันจะเอากุญแจออกมาอย่างซื่อตรง ฉันรับรู้ได้ถึงสัมผัสดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนทรายเหนียวๆ และนี่ไงล่ะกุญแจถึงเวลาเปิดกล่องสีน้ำเงินแล้ว เอาล่ะมันมีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดึงเชือก ว้าวพอดึงเชือกออกมามีเม็ดอัลบิสออกมาด้วยดึงอีกสิ ฉันคือราชินีเม็ดอัลบิส เจ๋ง ว้าวว้าวว้าวและดูเหมือนมีกุญแจปรากฏขึ้นมาแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเอาบ้าง สงสัยจังว่าอะไรข้างใน อ่ะ มันคือไส้เดือน เราต้องเอากุญแจออกมาให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องจับมันอีก อ่า อีฉันจะอ้วกแมรี่ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เธอยังชั่ว เจ๋งจังฉันได้โต๊ะสีชมพู ข้างในก็เป็นสีชมพูด้วย แต่โฟมมันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่านั่นตลกจัง เธอคิดว่าตลกเหรองั้นฉันจะเป่ามันใส่เธอ แมรี่ตาเธอแล้ว หลังจากรอบไส้เดือนฉันก็กลัวจะเอามือเข้าไปข้างใน เออมันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วเหรอ แต่เธอต้องเอากุญแจนะ ฉันผ่านรอบไส้เดือนมาได้ถึงจะน่ากลัวแค่ไหนเธอก็ต้องผ่านไปให้ได้ ออมันคืออะไรอะ มันคือลูกตา อืมมันคือเยลลี่และมันอร่อยด้วย เธอเป็นอะไรไปมันก็แค่ขนม หากุญแจต่อไปสิ อยู่นี่ไง งั้นก็ถึงเวลาของตู้สีฟ้า ไปเปิดมันกัน เราไม่ไหวแล้วที่จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน เออมีอาเธออยากเป็นคนกดปุ่มไหม เรียบร้อย เดี๋ยวนะอะไรกัน ดีนะที่ฉันเป็นคนกดไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นคนยืนให้สีฟ้ามากๆนั้นหล่นลงมาใส่ งั้นฉันจะไปเอากุญแจอันต่อไปดีกว่า นี่มันอะไรกัน อ๋อ ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลยอี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยายน่ารังเกียจสุดๆฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะแล้วกุญแจอยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่ไงถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว
Hey, come on!
แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมีขนมอยู่ข้างใน คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ อ๋อขอบคุณนะ
What? Oh my god.
เออ มีอาเธอนี่ตะกะมากเลยเธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ เออมันคืออะไรเหนียวเหนียวมึกเมื่อ อ๋อน่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยากแต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปเถอะ ฉันเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน
Hmm?
ฮะมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฮ่าฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย หยุดหัวเราะนะไปเอากุญแจดอกสุดท้ายดีกว่า เราเข้ามีอา ก็ได้เจ้าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ อ๋อ อะไรอยู่ข้างในน่ะ มันคือหนอน เราต้องรีบเอากุญแจออกมาให้ได้ ฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแน่ หวังว่ามันจะมีอะไรดีอยู่ในตู้นะ มันคือกุญแจสู่อิสรภาพของเรา เราผ่าน challenge นี้ไปได้แล้วถึงเวลาออกไปแล้ว นั่นมันเยี่ยมไปเลย เราต้องไปแล้ว มันได้ผลออกไปกันเถอะ ว้าวฉันชอบที่นี่ ฉันอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ และของเธอล่ะ ฉันได้เหมือนกันเลย แปลกจัง จริงด้วย มันน่าสงสัยมาก แต่เรื่องที่ดีก็คือเราโชคดีทั้งคู่ ฉันชอบช็อกโกแลตรูปไข่ ฉันคิดว่ามันคือขนมที่อร่อยที่สุด นี่ดูหน่อยว่าเธอยังขยับไปทางไหนนะซูซี่ โทษที ฉันกำลังจดจ่ออยู่กับขนมน่ะ ฉันรอจะกินมันไม่ไหวแล้ว ว้าว มันมีขนมโลกกอดข้างในด้วย ว้าว ฉันต้องรีบเทมันออกมาเข้าปากแล้ว เอาให้ตายมันอร่อยเวอร์การผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างช็อกโกแลตกับช็อกโกแลต ฉันอยากกินอีก ในไข่ใบนี้มีเยลลี่อยู่ข้างใน ฉันชอบมัน มีอะไรที่น่าทึ่งทุกครั้งเลย เจ๋ง แต่ฉันคิดว่าเธอคงไม่เข้าใจว่าฉันพูดถึงอะไร ฉันหวังว่าเซอร์ไพรส์ของฉันก็ไม่น้อยหน้า เดี๋ยวก็รู้ แต่ระหว่างนั้นไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว ว้าวช็อกโกแลต มันสนุกขึ้นเรื่อยๆเลย เธอมองอะไรอยู่ล่ะ จัดการไข่ของเธอสิ ก็ได้ ถึงเวลาของฉันแล้ว อ๋อ นี่มันบานอะไรกัน ไข่สดเหรอ ฉันไม่อยากได้แบบนี้ เธอคิดว่ามีแค่นั้นเหรอ ยังหลอกกินให้หมดสิ ฉันหวังว่าจะมีอะไรดีๆนะ ฉันไม่อยากมีประสบการณ์แย่ๆอีกแล้ว เอาไม่นะ อีกแล้ว จะอ้วก น่าขยะแขยงจริงๆ ฉันเกลียดไข่ เห็นได้ชัดบางคนก็ไม่ได้โชคดี ดูสิ ฉันมีขนมชิ้นใหม่ มันเจ๋งใช่ไหม แต่ก็นะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เธอสามารถโยนมันและกินมันบนอากาศได้ สะดวกมากเลย แบ่งฉันบ้าง แย่จังที่เธอปฏิเสธ หยุดแกล้งฉันได้แล้ว มันไม่ตลกเลยนะ ฉันว่าฉันมีวิธีเอาคืนซูซี่แล้ว เราก็แค่เอาไข่ของจริงให้เธอไป ฉันเห็นความอิจฉาในตาเธอ ถึงเวลายอมรับความจริงแล้ว นี่มันอะไรกัน มันไม่เหมือนช็อกโกแลตเลย อ๋อ นี่มันน่าขยะแขยง ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ ทำไมเธอถึงพ่นใส่ฉันล่ะซูซี่ ยังไม่หมดนะ กินสิ รู้ไหม ฉันมีความคิดเจ๋งๆอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าชุดนี้มันเข้ากับฉันมาก ฉันไม่เข้าใจว่าเธอกำลังจะทำอะไร ฉันจะทำไข่ดาวแสนอร่อย เธอจะต้องอิจฉาแน่ๆ อืม กลิ่นหอมมากใช่ไหม ออกไปนะซูซี่ ฉันไม่แบ่งให้หรอก ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำอาหารเป็นด้วย แต่ฉันว่าเธอคงไม่ได้ลองจานของเธอหรอก ฉันจะหยุดมัน เดี๋ยว เธอทำอะไรนะซูซี่ เอาไม่นะ ไข่ดาวตกลงมากลางหน้าฉันเลย และตอนนี้ก็มีจานใหม่ มาตัดสินกันว่าใครจะเปิดก่อน เย้ ฉันชนะ ว้าว โค้ก โชคดีจังมาดูกันว่าฉันได้อะไรโค้กเหมือนกันเจ๋งเลย ฉันว่าหนึ่งในพวกเราต้องได้ขวดช็อกโกแลต แปลกจังมันเปิดไม่ออกบางทีให้ลองใช้ฟันล่ะ ว้าวนี่มันช็อกโกแลตฉันโชคดีจริงๆ เยี่ยมไปเลยบางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่อะมันก็แค่โค้กธรรมดาแต่มันไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างในขวดของฉันไหมอืมมันว่างเปล่าจริงๆเหรอไม่ยุติธรรมเลย เย้มีช็อกโกแลตออกมาแล้ว นี่แหละที่ฉันเคยฝันไว้อร่อยเหาะไปเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วแต่น่าเสียดายของอร่อยมักจะหมดแล้ว เธอน่าจะดูตัวเองก่อนนะซูซี่ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว ว้าวยังมีช็อกโกแลตเหลืออยู่อีกเยอะเลยฉันจะกินให้หมดเลยเธอทำอะไรน่ะไม่เป็นกุลสตรีเลย ฉันไม่สนสิ่งที่สำคัญก็คือมันอร่อย อืมฉันเลียจมูกไม่ถึง ค่อยยังชั่ว เก่งมากซูซี่ ฉันลืมขวดมันไปสนิท มันกินได้ด้วยนะเพราะมันทำมาจากช็อกโกแลตเอาจริงนี่มันดีมากเลย ฉันจะหยุดไม่ได้แล้ว ให้ฉันสักชิ้นก็ยังดีฉันอยากลองบ้าง ฉันน้ำลายไหลแล้ว เธอจะเอาอะไรอย่าแม้แต่จะขอขนมนะมันไม่ได้ผลกับฉันหรอก แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ ยังดีที่ฉันมีน้ำโค้ก ฉันว่าเธอน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง เธอพูดถูกทำไมจะไม่ล่ะ ดูสิมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย ไหน นี่ไง ยายโง่ ฉันหลอกเธอได้ซูซี่และเธอก็เชื่อฉัน มันไม่ยุติธรรมเลยเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะแต่เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปเหรอ ไม่มีทางและฉันก็มีเมนทอสเยอะด้วยฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆและเราทุกคนรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใส่เมนทอสลงไปในโค้กว้าวดูสิน่าอะไรน่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าละสายตาจากอาหารของตัวเอง ก็นะแค่นี้แหละเรียบร้อย ฉันไม่เห็นอะไรเลยซูซี่มันเกิดอะไรขึ้นอ้ายโค้กพุ่งใส่หน้าฉันได้ยังไง เอาไม่นะสถานการณ์มันเกินควบคุมแล้ว มาต่อกันเถอะเอาเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยมันคือพริก ฉันไม่ได้คาดไว้เหมือนกันเธอเริ่มสิเอาไม่รอบนี้เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ฉันขอปฏิเสธที่จะกินงั้นก็โชคดีนะ ก็ได้ถ้าเธอยืนยันอย่างนั้นฉันจะเริ่มเป็นคนแรก อืม รสชาติดีจัง ใช่มันคือช็อกโกแลตครั้งนี้ฉันโชคดีฉันน่าจะกินตั้งนานแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าฉันได้พริกจริงๆเหรอไม่จริง ฉันก็อยากแบ่งให้เธอนะแต่มันเล็กเกินไปอ่ะ ก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว มันอร่อยมากตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้ว แต่ฉันกลัว ฉันไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะ เธอโยนพริกมาให้ฉันทำไมฉันแค่แกล้งเธอนิดหน่อยเอง ฉันกลัวแล้วอย่าแกล้งฉันเลย เราทำตัวน่าสงสารได้แล้วกินสิเร็วเข้าอย่าเสียเวลาได้แล้ว
Come on!
เธอพูดถูกรีบกินมันดีกว่า
Oh no!
อวยพรให้ฉันด้วยนะ ว้าว มันไม่เผ็ดเลย แถมฉันยังชอบมันด้วย ระวังหน่อยเธอโยนโดนหน้าผากฉันแล้ว โอ้ไม่นะฉันรู้สึกถึงความเผ็ดร้อน ดูเหมือนว่าเธอจะด่วนสรุปเกินไป ฉันว่ามาเพิ่มไฟอีกหน่อยดีกว่า อันนี้ดื่มสิ ขอบคุณ น้ำจะช่วยฉัน นี่มันซอสพริกตาบาสโกเธอหลอกฉันอีกแล้ว ช่วยด้วย ฉันกำลังพุ่งไปยังอวกาศ ว้าว จริงๆข้างบนนี้มันก็สวยดีนะ แต่ฉันรู้สึกเวียนหัวแล้วล่ะ ว้าว กินให้สนุกนะซูซี่ โอ้ไม่นะ ฉันกำลังตกลงไป เธอหล่นลงมาใส่ฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ สงสัยจังว่าอาหารรูปสามเหลี่ยมแบบไหนกำลังรอฉันอยู่นะ อมแครอท ว้าวส่วนฉันได้ลูกกวาดสกิตเติลเหรอ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งสี่เหลี่ยมฮับบ้าบ้าบ้า พวกมันดูน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า คิดว่าทั้งหมดคงเพียงพอสำหรับฉันแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงมายากล เราสามารถเอาสี่เหลี่ยมมาเชื่อมต่อกันได้ ดูสิ มันคือลูกรูบิกที่กินได้นะ ถึงเวลากินแล้ว แบ่งให้เราบ้างสินิดนึง พวกเธออยากลองงั้นเหรออ่ะไม่ละ มันเป็นของฉันคนเดียว ที่นี่มีฉันคนเดียวที่สามารถกินอาหารสี่เหลี่ยมได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลูกโป่งแล้ว ฮะเธอเป่าลูกโป่งไม่ได้นะ นี่อย่าหัวเราะฉันนะ ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน คอยดู นั่นมันอะไรกันนะ เคลลี่ฉันคิดว่าเธอทำอะไรหายไปนะ มันคือหมากฝรั่งของเธอยังไงล่ะ จะเป่าลูกโป่งอีกไหม ไม่ ฉันไม่อยากปล่อยต่อไปแล้วล่ะ เอาไหม ไม่เอา ตามใจอเล็กซ์ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ เอาใช่ มาลองกันดีกว่า อืม อร่อยจังเลย โอ้ ไอเดีย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีที่เจ๋งที่สุดในการกินสกิตเติลแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าและ หมดแล้วล่ะ โอ้มันจะเคี้ยวยังไงกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ดูสิว่าฉันมีอะไร ขนนกไง โอ้ ไม่นะ ไม่ดี โอ้ไม่นะอเล็กซ์ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยสกิตเติลของเธอเลย โอ้น่าจะเป็นเรื่องดีต่างหากล่ะ ฉันสามารถกินได้ด้วย ไม่ล่ะฉันยังมีเหลือตั้งเยอะเลย นี่มันอร่อยจังเลย บริตนี่หยุดนะ มันเป็นของฉัน อืมแครอทน่าเบื่อ มันแค่แครอทธรรมดาธรรมดา แล้วจะมีอะไรขึ้นกับฉันได้ล่ะ เห็นมะ มันง่ายมากเลย แครอททั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ฉันชอบนะ โอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยบริตนี่เกิดอะไรขึ้น เธอแกล้งเราเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันคือแบรนนี่แรบบิทแครอทอยู่ไหนล่ะ พวกเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันก็แค่แกล้งเล่น เราเชื่อจริงๆนะ งั้นฉันเป็นคนเริ่มนะ ว้าว เค้กใส่ลุง ฉันจะเริ่มกินด้วยการอมยิ้มกันละกัน นี่บริตนี่ทรงกลมทั้งหมดเป็นของฉันนะ ของเธองั้นเหรอ แน่นอนฉันจำได้ ฉันจะให้อมยิ้มทั้งหมดกับเธอเดี๋ยวนี้เลย อมยิ้มอันที่หนึ่ง อมยิ้มอันที่สอง และอันที่สาม เธอพอใจหรือยัง บริตนี่ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันจะไม่กินอมยิ้มหลังจากที่เธอเลียมันแล้วนะ ใช่แล้วก็อย่ากินสิ ส่วนฉันจะกินเค้กของฉันล่ะนะ อืม อร่อยจัง บริตนี่ เธอนี่โลภมากจริงๆเลย เธอก็แค่อิจฉาเค้กแสนอร่อยของฉันน่ะ เธอหัวเราะอะไรล่ะ ใช่แล้วเธอนิดหน่อยเอง อเล็กซ์เปิดฝาสิตาเธอแล้ว โอ้ พิซซ่า ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่หอมมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ฉันอยากกินแล้วล่ะเนี่ย ไม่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 อเล็กซ์ อาหารสามเหลี่ยมเป็นของฉันนะ และฉันจะเพลิดเพลินกับพิซซ่าแสนอร่อยด้วยตัวเอง นี่รู้อะไรไหมบริตนี่ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง งั้นเอาพิซซ่าสามเหลี่ยมที่เหลือมาให้ฉันนะ เอามา ไม่ ฉันขอค้านมันเป็นวงกลม ไม่ พิซซ่าของเธอทำผมฉันสกปรกหมดแล้วนะ ไม่ นี่คือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่แบ่งเด็ดขาด เย้ พิซซ่าสุดที่รักของฉัน เธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยอะนี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็ไม่รู้ดีกว่าว่าฉันได้อะไร ว้าว บะหมี่เหรอ งั้นฉันจะเอาคืนที่เธอทำลายอาหารของฉัน นี่คือการแก้แค้น เอาไปเลย โอ้ ขอบคุณนะอเล็กซ์ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีบะหมี่เหลือแล้วอะอ๋อ มันยังเหลืออยู่ติดนึงตรงนี้ อืม อร่อยจังเลย
Hey!
ฉันขอเริ่มได้มะ สุดยอด อะไรรอฉันอยู่นะ ว้าว มันคือช็อกโกแลตกับถั่วละ มันพอดีกับสี่เหลี่ยมของฉันเลย ขอกินก่อนละนะ เจ๋ง งั้นก็กินให้อร่อยนะ ฉันจะกินช็อกโกแลตเหมือนเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย เห็นไหมล่ะ อร่อยมากเลย เธอโกงกรงเล็บของฉันใช่ไหมล่ะ
Please!
ไม่ อเล็กซ์ เธอไม่ต้องถามเลย ช็อกโกแลตนี้สำหรับฉันเท่านั้น โทษทีนะ เสียใจด้วย ฉันเป็นคนต่อไป โอ้ พระเจ้า ชีสเหม็น น่าขยะแขยงสุดๆเลย พวกเธออยากช่วยฉันมะ ฉันไม่อยากกินนะบริตนี่ เธอต้องกินนะ นี่คือจานของเธอ แต่มันเหม็นมากเลย จะกินได้ยังไงอะก็ได้จะจะลองดู นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย กลืนไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ล่ะบรินี่ กินให้หมด นี่คือ challenge ของเราวันนี้มันก็แค่ชีสเองนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธออยากให้ฉันกินชีสเหม็นๆมากใช่ไหมงั้นก็เอานี่ไปเลย โอ้เหม็นสุดๆเลยอะ โอ้เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันต้องการไม้หนีบจมูกด่วน เป็นความคิดที่ดีนี่เคลลี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เหม็นแล้วล่ะลุยต่อเลย ว้าวฉันได้มันฝรั่งทอดเหรอ อเล็กซ์แบ่งฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกิน ไม่เหรอ ไม่งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อเล็กซ์ดูตรงนั้นสิ มีหนอนตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นด้วย ฮะ ติดกับแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เธอเห็นไหมพริงเกิลของเธอเป็นรสพริกนะ โอ้ไม่นะฉันไม่กินนะ งั้นฉันจะกินเอง ฉันชอบกินรสเผ็ดนะ เธอชอบกินเผ็ดงั้นเหรอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่มันไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นก็หมายความว่าฉันจะกินเองล่ะ แต่กินในกระป๋องไม่สะดวกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่แล้ว หอคอยอย่างนั้นเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังทลายอยู่ดี โอ้ไม่นะเคลลี่เธอทำมันลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เคลลี่พังไม่ได้แน่นอน และเธอจะชอบมันไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มันฝรั่งทอดวงกลม เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ นี่เอามือออกไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวมันฝรั่งที่เป็นวงกลมเท่านั้น แต่ฉันยังสร้างรูปทรงกลมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้คงเป็นของฉันคนเดียว จากนี้ไปฉันจะกินแต่รูปวงกลมเท่านั้นละ โอ้เอาจริงเหรอ กินเร็วมากเลย โอ้ อีกชิ้นหนึ่งนะฉันจะกินให้หมด แล้วก็หมดแล้ว อร่อยจัง